พ้ สอง นัดติดต่อกัน หนึ่ง นัดในพรีเมียร์ลีก หนึ่ง นัดในแชมเปี้ยนลีก ความรู้สึกต่อนัดนี้ เป็นนัดที่ไม่น่าแพ้แล้วก็ไม่น่าชนะ ผลเสมอคือแฟร์ที่สุดสำหรับเรา แต่ที่แพ้ก็เพราะจุดโทษที่เบาหวิว นัดนี้ถือว่าแพ้เพราะโชคร้าย กาลาตาซารายทำให้ฟุตบอลนัดนี้ ดูเป็นเกมที่สกปรก ไม่แฟร์ ไม่มีสปิริต ดูแล้วขยะแขยง การจุดพลุก่อกวนการนอน ถึงจะชนะ มันก็น่าละอายใจ การเอาชนะที่สวยงามต้องเอาชนะด้วยฝีมือในสนาม ไม่ใช่การเอาชนะด้วยการเอารัดเอาเปรียบ กลั่นแกล้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนอกสนาม ถึงแม้นักเตะลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้ยินเสียงพลุเลยก็ตาม แต่การกระทำนี้ก็ทำให้ชาวโลกได้รู้ว่ากาลาตาซารายไม่มีน้ำใจนักกีฬาเล่นนอกเกม ถามว่าถ้าในอนาคตกาลาตาซารายต้องมาเตะที่แอนฟิลด์ เราต้องเอาคืนแบบที่เขาทำกับเราไหมสำหรับผมการเอาคืนที่สะใจที่สุด คือการยิงให้ยับ การยิงอุดปากให้เงียบ ให้มันแพ้โดยไม่มีข้ออ้างว่าเราไปกวนนักบอลหรือเราเอาเปรียบนอกเกม ให้มันแพ้แบบหมดรูป โดยที่ทีมมันมีสภาพความพร้อมสมบูรณ์ทุกอย่าง นั่นคือการแก้แค้นที่ดีที่สุด กาลาตาซารายอาจชนะแมตช์นี้อาจยิ่งใหญ่ในตุรกี แต่ไม่มีทางประสบความสำเร็จในเวทียุโรปแน่นอน ถึงจะฟลุกได้แชมป์ในอนาคต ก็ไม่สามารถชนะใจใครได้ มีแต่คนด่าสาปแช่งตราบใดที่ยังเล่นสกปรก ทั้งในและนอกสนาม ความรู้สึกต่อทีมเรา หรือว่าที่ผ่านมาในช่วงแรกของฤดูกาลที่เราเฉือนชนะติดติดกันทุกนัด มันเป็นเพราะใช้ประสบการณ์ความเก่าและโชคช่วย ไม่ได้ชนะเพราะคุณภาพของผู้เล่น และแผนการเล่น หรือว่าทีมเราเปลี่ยนแปลงตัวเล่นมากเกินไป มั่นใจเกินไปว่าที่ซื้อมาจะแทนของเก่าได้ ทันที ทีมจึงขาดสมดุล ขาดคาแรคเตอร์เดิมๆ ปีที่แล้วเปลี่ยนโค้ชใหม่ยังดูไม่มีปัญหาขนาดนี้ ปีนี้เหมือนทุกอย่างที่เคยดีๆ หายไปหมด ที่น่าตกใจคือเกมสวนกลับ คุณภาพการจ่ายบอลการต่อบอลทั้งคนเก่าคนใหม่ การจ่ายบอลการตัดสินใจผิดพลาดไปหมด ปีกซ้ายปีกขวาไม่มีความน่ากลัวเลยแม้แต่น้อย ซาร่าเงียบมาเกือบปีแล้ว แต่ก็ยังได้รับสิทธิ์ให้ลงเป็นตัวหลักตลอด พูดถึงปีกซ้าย พอไม่มีดีอาร์สความบูบวาบของทีมก็หายไปจนหมด ด้วยความเคารพซาร่ามาโดยตลอด ส่วนตัวผมแล้วอยากให้เขาย้ายไปซาอุตั้งแต่ปีที่แล้ว และตั้งแต่ซาร่าต่อสัญญาเมื่อปลายปีก่อน ฟอร์มของซาร่าก็กลายเป็นปีกธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ต้องยอมรับว่าซาร่าคือปีกที่ได้ค่าเหนื่อยสี่แสนแต่ประโยชน์ณตอนนี้คือแค่รอยิงจุดโทษเพียงเท่านั้น บอลที่ไปถึงซาร่าไม่เคยทำให้ทีมได้ลุ้น หรือได้เปรียบ หรือได้ประโยชน์อะไรเลย เทียบกับประโยชน์ฟันไดที่ต่อสัญญาพร้อมกับซาร่า ผมสามารถพูดได้ว่าฟันไดคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์จริงๆ หมดสัญญานี้ก็อยากให้ต่อไปอีก มาพูดถึงปีกบ้าง ทำไมปีกของเราดูพื้นๆ ไม่มีความหวือหวา ดูไม่มีอันตรายอะไรเลย ลิเวอร์พูลต้องการปีกจอมทะลุทะลวง ความเร็วสูง สถิติ เลี้ยงผ่าน กระชากผ่าน เจ็ดแปด ครั้งจาก สิบ ครั้ง แบบมาดูเอเก้ของอาร์เซนอล หรือโดกูของแมนซี ซึ่งฝีเท้าระดับนี้ในช่วง สอง ปีนี้ น่าจะหาในตลาดได้ยาก ที่น่าคิดคือนาทีนี้ แม้แต่เดอะหมุนแอนโทนี อดีตนักเตะแมนยูยังมีฟอร์มที่ดีกว่าซาร่า หรือแม้แต่วันนี้ครึ่งแรกที่เอาฟินปองมาเล่น ถึงผลงานจะไม่ดีมาก แต่บางมุมก็ทำได้ดีกว่าซาร่า ปีกทั้งสองข้างต้องการคนที่แม้นทีมตรงข้ามเขาจะซ้อนสอง ก็ต้องกล้าวิ่งกล้าแหก มันต้องกล้าเสี่ยงกล้าลองบ้าง ไม่ใช่จ่ายคืนหลังอย่างเดียว ขอพูดถึงเวียสบ้าง ว่ามาถึงตอนนี้แฟนๆคงต้องทำใจ เผื่อใจยอมรับกับความล้มเหลวในการซื้อตัวครั้งนี้ไว้บ้าง เราดีใจที่ได้เขามาร่วมทีมเรา สนับสนุนเขาเอาใจช่วยเขาอย่างเต็มที่ สิ่งที่แฟนหงหลายคนรู้สึกต่อเวียส ถ้านึกไม่ออก ให้นึกถึงนุ่น ใครจะแซวว่านุ่นยังไงแฟนก็รัก และให้กำลังใจนุ่นเสมอ สาเหตุที่ต้องเตรียมทำใจ เพราะตลอดค่าหกนัดหลังมา ผมตั้งใจดูและเอาใจช่วยเขาเป็นพิเศษ จนได้เห็นความผิดพลาดเดิมๆของเขาคือ การจ่ายบอลที่ไม่ปราณีต จ่ายบอลเสียเยอะมาก จังหวะง่ายๆไม่มีอะไรก็จ่ายแบบคิดมาก ที่ควรจะจ่ายเผื่อ ก็ดันจ่ายตรงตัว ทำให้ไม่ได้เปรียบ ที่ควรจ่ายตรงตัว ก็จ่ายไม่ตรงเลย โดนดักตัดบอลได้หลายครั้ง ในมุมการยิงประตูเท้าช้า กว่าจะง้างท่าเยอะ ง้างนานลูกยิงเลยติดบล็อกตลอด นี่คือคุณภาพพื้นฐานที่ เวียส ทำให้ผมเริ่มทำใจ เพราะในจังหวะเบสิกพื้นๆ ยังทำได้ไม่ดีเลย ในบางจังหวะที่ดูเป็นจังหวะชี้เป็นชี้ตายไม่ต้องพูดถึง จ่ายติดตลอด ยิงก็ไม่ได้ลุ้นทุกครั้งไป ก็ได้แต่เอาใจช่วยและภาวนาให้หลุดพ้นจากสภาพนี้ไวๆ ยิ่งนานวันจากแค่ฟอร์มตก ปรับตัวไม่ได้ มันจะกลายเป็นเป็นจิตตก ถ้าถึงจุดนั้นหนักเลย จากแค่จ้างเทรนเนอร์ยังต้องจ้างนักจิตวิทยาอีก เคอร์เกสมุ่งมั่น กล้าเล่น มีจิตใจนักสู้ กล้าได้กล้าเสีย ทุ่มสุดตัว อยากพิสูจน์ตัวเอง ฟิมปอง ไม่กล้าเล่น ไม่มีความมั่นใจ กลัวพลาดมากเกินไป ไม่กล้าเสี่ยง มุมดีๆของนัดนี้คือ เอกิติเก้ ดูมีประโยชน์ทุกครั้งที่ได้บอล ไม่เคยทำเสียโง่ๆง่ายๆ ท้ายเกมหลายคนคงนึกถึงเคียซ่า ถ้าไม่เจ็บนัดนี้คงได้ลงไปสร้างความแตกต่างอย่างแน่นอน ที่ขาดไปอีกคนแล้วทำให้นึกถึงคือเอเลียต ถ้านัดนี้เอเลียตยังอยู่ เขาสามารถแทนได้สองคนคือเวียสและซาร่า ถ้ายังไม่ขายได้ลงแน่นอน พลัสบอลอาจไม่เท่าเวียส แต่พลังงาน passion และความเข้าใจเพื่อนร่วมทีม สามารถสร้างประโยชน์ สร้างความแตกต่างได้มากกว่าเวียสแน่นอน พูดแล้วก็คิดถึงไอ้จุกจริงๆ มันก็ยังดีครับ ที่อาการออกตั้งแต่ตอนนี้ตอนต้นฤดูกาลจะได้มีเวลาแก้ไขแต่เนิ่นๆ ปีที่แล้วออกอาการช่วงท้าย เลยทำให้ล่วงติดๆกันแทบทุกถ้วยช่วงท้าย มุมดีๆ อีกอย่างคือแชมเปี้ยนลีกทีมที่ฟอร์มดีๆ มักจะไปไม่ถึงแชมป์อย่างปี สองพันห้า กว่าเราจะผ่านแต่ละรอบใช้ดวงและอาศัยปาฏิหาริย์มากมาย และปี สองพันสิบเก้า กว่าจะได้แชมป์ มันต้องมี story อย่างนัดชนะบาร์ซ่า สี่ต่อศูนย์ อย่าเพิ่งหมดหวังครับ นี่เพิ่งนัดที่ สอง หงส์ชุดนี้สามารถเป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกได้แน่นอน ชุดปี สองพันห้า ทำได้ ใครก็ทำได้ ชุดนี้ชื่อชั้นดีกว่าปี สองพันห้า ตั้งเยอะ ถ้าแก้ปัญหาได้ ก็คงมีโอกาสได้ชูถ้วย สุดท้ายสำหรับแฟนบอลความพ่ายแพ้มันคือบทพิสูจน์ ความภักดีต่อสโมสร การด่าโค้ชด่านักเตะ ด่าผู้บริหารด้วยคำหยาบคาย เหยียดหยาม ไม่สร้างสรรค์ก็สามารถบอกได้ว่าสโมสรแห่งนี้ไม่ใช่ครอบครัวของคุณ บางคนโพสต์หรือเม้นด่าเหมือนนักเตะเป็นชู้กับเมียตัวเอง มีความเคียดแค้น เหมือนไม่ใช่พวกเดียวกัน ถ้าคุณรักสโมสรแห่งนี้จริง คุณต้องคิดว่าเขาเป็นคนในครอบครัว ถ้าคนในครอบครัวทำผิด คุณจะให้อภัยเขาและให้โอกาสเขาแก้ตัว อาจจะมีการพูดคุยกัน การอบรมกัน แต่ก็อยู่บนพื้นฐานของเหตุผล คุยด้วยความรักความปรารถนาดี แฟนๆ บางคนก็จะมาบอกว่า ก็มันเล่นไม่ดีจะให้ผมชมได้ยังไง มันก็ใช่ครับเราสามารถตำหนิได้ แต่ต้องไม่ใช้ถ้อยคำที่หยาบคาย แม้แต่คำว่าไอ้ ก็ทำให้รู้ว่าไม่ให้เกียรติไม่รักกัน จริงๆ ลองนึกภาพตามไอเวียสเล่นแย่มาก เทียบกับเวียสเล่นแย่มาก ความรู้สึกมันต่างกันโดยสิ้นเชิง You will never walk alone จบข่าว